เดี๋ยวพักที่ไหนนะ โรงแรมเดียวเขา พักที่ว่าเขาเก็บตัวอะไรนะอเวอะไรนะ เออ เออ แล้วเจนไม่จองโต๊ะเหรอ แต่ว่าเขาบอกว่าเขาน่าจะมาถ่ายรูปแล้วก็กลับนะไปกินที่อื่นเห็นว่า รอเขาก่อนไหมล่ะเห็นพี่ได้ข่าวมาอย่างนั้นนะ รอก่อนก็ได้ไหมหรือว่าไง ขออยู่ห่างๆนะ
มิสมอนนั่นเองนะครับผมสวยงามผม อ่า โอ้โหได้เลย
ฮัลโหลฮัลโหล my name is ชื่ออะไร my name เอออ๋อพูดไทยได้เหรอลูกครึ่งอะไรลูก
ดีมากนะครับดีมากไม่สวยครับ
อ๋อเรื่องไหนคุณแม่เหรอ อ๋อโอเคพูดไทยเก่งจังเลย
ดีมากครับ
ก็ไปแล้วไปแล้ว
เอ้ยสวัสดีครับ
วันนี้ต้องบอกว่าไม่ต้องร้องสองคนนะครับบอกว่าร้องคึกคักมาก
ทำไมนะ
ดูห่างๆนะ
พี่น้องอยู่กันสามคนนะแบบเงียบๆนะเงียบนิดหน่อยนะครับ
ดูห่างๆนะเพราะว่ามันมีทีมงานเราแบบเข้าใกล้ไม่ได้
ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า บรรยากาศเหมือนอยู่เขาใหญ่เลยนะฮะดูสิ
ครับผม
มี หมอกลงมีอะไร
ใช่จริงๆแล้วมือกีตาร์แอบสูบบุหรี่นะครับผม
นะครับ
ให้ดูห่าง
หยอกหยอกเราเล่นนะครับ
ต้อนรับ ด้วยนะครับก็วันนี้ก็ต้องบอกว่า การในซาวเกตของสองเพลงครับทีมงานจากมิสแกรนด์และก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับผมนะ
ครับผม ครับผมสวยมากนะครับ สวยจริงครับไม่มีลมเยอะเลยครับ
ก็กลับแล้วก็กลับแล้ว น่าจะกลับแล้วแหละ ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ ถ่ายรูปแล้วก็กลับแล้ว น้องกลับแล้วค่ะมาแบบแค่ถ่ายรูปเฉยๆ ไฮดี้ บิวตี้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ เอ้ยน่ารักจังอ่ะ มาเลย เจอพรุ่งนี้นะ แน่แน่แน่ <laughs> พรุ่งนี้เจอกันนะคะ ฟ้า เจอพรุ่งนี้นะ น้องไปแล้วน้องไปแล้ว
อ้าวฟ้าอยู่นี่
น่ารักจัง พี่ฟ้ากำลังแบบหิว ไปแล้ว
ไม่ได้เขาขึ้นรถแล้วค่ะ ได้แค่นี้ก็ยังดี เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยค่ะ
น้องไปแล้ว บ๊ายบาย น้องไปแล้วเดี๋ยวเจอพรุ่งนี้นะเจอพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันนะโอ้โหได้ส่ง
เมื่อกี้เห็นพี่ทักอิงฟ้าปะอยู่ไหน
เดี๋ยว save เดี๋ยวต้อง save
save ยังไงอะ
เดี๋ยวดูก่อนไม่เคยทำ เดี๋ยวต้องไปหัดก่อน คุณน้องกลับแล้วน้องแค่มาถ่ายรูปเฉยๆค่ะน้องกลับแล้วกลับอีก น้องน่าจะไปอีกร้านนึงคิดว่าแต่เดี๋ยวพวกเราก็คือน่าจะไปพักผ่อนแหละเพราะเหนื่อยแล้วขับรถมานี้
เธอและฉัน กว่าจะเป็นกัน
เดี๋ยวจะถ่ายทอดสดให้ทุกคนดูกัน แล้วเดี๋ยวนางน่ารักน่าทักนะอิงฟ้าแบบ bye bye เมื่อกี้ น่ารัก
เมื่อกี้ไม่ได้ภาพเลยเบอร์ มันใกล้ไปโฟกัสมันใกล้ไป เอ้าไม่ได้วิ่งไปเหรอ
save ยังไงวะ save ไลฟ์สดอะ ใน TikTok ใน IG save ยังไงอะใน IG ไม่มี <laughs> save ยังไงอะใน IG อะ ไลฟ์สดอะ save ยังไง Save ยังไงก่อนเนอะ ไหนทำยังไงอะ
นี่ไง
กดวางอะ
ไม่กดวางก่อน